ดีค่ะ
สวัสดี
ได้
โอเค
เด็กๆคะคุณครูให้หนูเตรียมอะไรเอ่ยได้ดูในไลน์ที่ครูส่งไหม อ้าวโครงการของเราใช่ไหมคะ เตรียมพร้อมไว้นะเดี๋ยวคุณครูจะถามแต่ก่อนที่จะเริ่มโครงการเราไปเรียนเรื่อง ใครได้ดูในที่คุณครูส่งให้แล้วได้ดูไหมคะส่งเรียนเรื่องอะไร ใครดูวิดีโอที่ส่งไปแล้วยกมือขึ้น ได้ดูไหมคะ เรียนเรื่องสีนะคะ วันนี้เรียนหน่วยเกี่ยวกับสี วันจันทร์เราก็จะเรียนเกี่ยวกับแม่สีความหมายของสีวันอังคารเราเรียนเรื่องชื่อของสี วันพุธสีธรรมชาติวันพฤหัส สีสังเคราะห์แล้วก็วันศุกร์ประโยชน์ของสี เราเริ่มเข้ามาสู่เรื่องที่จะเรียนก็คือแม่สีน้องไปแม่สีมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ น้องไปตอบคุณครูหน่อย แม่สีมีกี่สีนะตอบคุณครูสักสีมีสีแดงอุ๊บเก่งจังเลย มีสีแดง
ไง
เก่งมากต่อไป
ใจรู้
ต่อไปน้องอะไรนะ ต่อไปน้องโลมา มีสีอะไรอีกคะ มาไปลูก สีอะไร
สองสี
สีอะไรคะสีน้ำเงินต่อไปหมูเต๊ะหมูเต๊ะมีสีอะไรด้วยหมูเต๊ะ
สีเขียว
สี
เขียว
แม่สีลูกแม่สีแม่สี
หมูเต๊ะบอกว่าสีเขียว
สีเขียว
ที่สองภาพ
แม่สีมีสีอะไรบ้าง เอ๊ะมีสีอะไรนะ
สีดำ
แม่สีเรามีสีอะไรนะเอา
สีดำ สีดำ
มีสีดำเอางั้นให้น้องมินช่วยให้น้องมินไอเดียช่วยหน่อยมีสีอะไรบ้างลูกแม่สีอ่ะตอบทั้งหมดเลยมีสีอะไรกันหน่อย
สีเขียว
ช่วยหน่อยเร็ว
สีเหลือง่
สีอะไรเอ ย
สี
มีสี
สีเขียวแล้
เหลือง
แดง
วสีอะไรอีก
เหลืองค่ะ
แดงน้ำเงินเหลือง
โอ้มีสีเหลือง ค่ะทีนี้เขาบอกว่าความหมายของคำว่าแม่ แม่หมายว่าเป็นสีที่ สามารถที่จะนำไปผสม กับสีอื่นได้นะคะ มีทั้งหมด3สีเด็กๆมีสีอะไรนะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สี เขาเรียก แม่สีแม่ทำไมเราถึงเห็นสีล่ะเพราะตา มองไปก็จะเห็นแต่สีแต่ละสีเลยนะคะ เช่น สีแดง สีเหลืองสีน้ำเงิน เหมือนภารกิจที่เขาให้เราตามหาแม่สีกันเถอะใช่ไหมคะได้ดูหรือเปล่าเด็กๆได้ดูไหมคะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักสีแล้วก็ให้เด็กๆนะ ทำภารกิจอันนี้ด้วย ได้ยินแต่เสียงอะไรนะเดี๋ยว ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ ไม่ได้ยินเหรอ
ได้แล้วค่ะ
ได้ยินค่ะได้
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ๋อได้ยิน
ยินค่ะ
ค่ะแม่สีใช่ไหมคะความหมายของแม่สีใช่ไหมเอ่ยแม่สีนี่หมายถึงว่าสีนะเขาเป็น สีที่สามารถนำมาผสมกับสีอื่นแล้วได้ เปลี่ยนสี นะคะ เข้าใจไหมนี่ แม่สี อย่างสีแดงผสมกับสี เหลืองได้สีอะไรเด็กๆเคยลองยัง
สีส้ม
แดงกับเหลืองเป็นสีอะไร
ส้มค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเก่งมากอย่าลืมทำนะแต่ถ้าสีน้ำเงินเอามาผสมกับสีแดงล่ะคะ ใครจะตอบดีนะ เอาหมูแทะก็ได้อะ
สีม่วงค่ะ ค่ะ
น้ำเงินกับแดง โอ้เก่งมากค่ะเห็นไหมคะเด็กๆเข้าว่าสีแล้วทีนี้
ซูมสิ
ต่อไป เราจะตามไปที่โปรเจกต์ของเรานะคะเวลาเรามีนิดเดียวเอาไปที่โปรเจกต์ ได้กี่ อ๋อส่วนผักของคุณครู คุณครูก็ส่งไปให้เด็กๆดูในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ความสูงก็ ใน ความสูงในร่มนะ อย่าง ความสูงในร่มที่คุณครูวัด ต้นผอมมากสูง10 เซนเลยลำต้นผอม ที่จะเหลืองๆเพราะว่าเขาไม่ถูกแสงเนาะแต่พอกลางแจ้งนะใบเขียวลำต้นอวบแต่วัดได้แค่5 เซนได้ครึ่งหนึ่งของ ที่อยู่ในร่มนะคะ เห็นไหมของที่คุณครูวัดเด็กๆได้วัดเหมือนคุณครูคะ ช่วงนี้ไม่รดน้ำบ่อยเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าอะไรคะ
ทำไม ฝนตกค่ะ
เพราะว่า โอ้โหถูกต้องเยี่ยมเลยฝนตกจึงไม่ค่อยได้วัดไม่ใช่ได้รดนะคะ ฉะนั้นเราจะดูอีกทีว่า เอ๊ะระหว่างในร่มกับ สี วัดทุกวันแล้วก็มาเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งเข้ามา ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มแล้วบอกคุณครูด้วยว่ากี่วันและความสูงเท่าไหร่และลำต้นเป็นยังไงอธิบายให้คุณครูฟังด้วยนะคะเด็กๆได้ยินไหมคะ ได้ใครได้ยินแล้วยกมือชู2นิ้วให้ครูตู่ดูหน่อยสิ ได้ยินทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะเจอกันเพียงเท่านี้แล้วก็เด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือแล้วก็ใครที่อ่านได้แล้วส่งเป็นคลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วยนะคะบ๊ายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย